สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายเตี๋ยวอยู่ข้างนอก สิพามา ย่างเด้อย่าง เสียงนกแตกเจ็บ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 อยู่ แดดดีมื้อนี้ ยายเตี๋ยวสิพามาย่าง เนื้อโอ้ย เบิ่งเด้อจ้ะนี่เด้อให้เบิ่ง อัน พ่อใหญ่เพิ่นดังไฟไว้แหมจ้ะ แดดก็แดด เลยสิมาย่างเนื้อนอกบ้านกิน มันลมตั้งกล้องก็บ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่จ๊ะ เห็นบ่ ยายเตี๋ยวสิเอาเบิ่ง มันแดดจ้ะมันแดด ก็เลยอยากกินย่าง ลมแห้ง ลมแห้งแทบบ่อยู่ ลมแห้งหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งแดดทั้งลม นี่ยายเตี๋ยวย่างให้เบิ่งนี่ เห็นบ่จ๊ะ เนาะโอ้ กล้อง ทนเบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อ ทนเบิ่งเอา <laughs> ทนเบิ่งเอาย่างเนื้อ อืม เบิ่งติล่ะ พ่อใหญ่ ซื้อเนื้อเป็นก้อนมา มาย่างแหมจ้ะ มันสำเร็จเองเด้อนี่จ้ะ มันสำเร็จเอง มันลมตั้งกล้องบ่อยู่ ไปถือกล้องนำ เป็นตะกี้เขากี้กินเนาะจ้ะเนาะ นกมันไปแล้ว แดดดีแต่ว่าหั้งหนาวหนาว หนาวข้างนอก พามาเบิ่งบรรยากาศช่วงหิมะเบิดแล้วมันก็ยังหนาวอยู่ ยังตั้งโต๊ะบ่ทันได้แถวนี้ ย้านมันไหม้ยายแต๋วก็สินี่ไว้เนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ล้างตะแกรง อืม อืม แล้วไฟแรงก็บ่สุกก่อนนี่อีก สิพาย่างเบิ่ง อันนี้ดอกไม้ก็สิขึ้นมาตอนนั้นเด้อจ้ะเด้อ นี่ยังบ่ทันได้ทิ้งขยะ อันนั้นก็แปลงผักยายแต๋ว แปลงผัก สิได้กินซ้ำบ่บุปีนี้ อืม สะไว้อยู่ ลมโพด บรรยากาศแดดเบิ่งตะวัน โต๊ะก็ยังอยู่ทางพู้นอยู่จ้ะโต๊ะ บ่ทันเอาออกมาบ่ทันได้ ให้มันร้อนกว่านี้ก่อนจั่งเอาโต๊ะออกมาตั้ง อืม มันสิสุกให้บ่ล่ะตอนใหญ่ปานนี้ สุกให้บ่น้อตอนใหญ่ปานนี้ สุกอยู่ดอกเนาะ ค่อยย่างไปเรื่อยเรื่อย ยายแต๋วบ่ได้หมักเองเด้อจ้ะเด้อ ซื้อมาสำเร็จรูป ซื้อมาสำเร็จรูปเอง เสียงนกนอกบ้าน จ้า จบคลิปย่างเนื้อไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ มันลมแรงโพด มันหนาวแหมจ้ะ จ้า หวัดดีจ้า